วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรีวิวเจ้าตัว XLT ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะว่า ตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ อักษรของมันก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ ตัวนี้พร้อมกับอักษร Ranger ตัวนี้นะคะตากล้องคะมาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ อักษรตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ก็มาพร้อมกับสกู๊ปหน้าด้านบนของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถเลยนะคะ สกู๊ปหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ครอบไฟหน้าของเราก็ได้ทำการตกแต่งครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาดูข้างๆกันเลยค่ะ คิ้วล้อตัวนี้คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ปักหมุดนะคะ ลูกค้า ล้อแม็กยางได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กยางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ แม็ก 16 นิ้วนะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ลายแม็กสวยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบก็สามารถบอกได้นะคะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้เป็นลายอื่นตามใจลูกค้าได้ค่ะ มาครอบแก้มนะคะ ครอบแก้มของเรา ทำเป็นครอบแก้มสีดำด้านนะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมมาจากรถนะคะ ครอบกระจกสีดำด้านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมเป็น เจ้าตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เขียนคำว่า Ranger นะคะพร้อมกับตัว Wildtrak ตัวนี้สีแดงนะคะ สติกเกอร์มี หลาย ลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าชอบลายไหนก็สามารถเลือกเข้ามาได้นะคะ ขอบประตูมือจับตัวนี้ก็ได้ทำการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนครอบด้วยสีดำด้านนะคะ เบ้ารองมือจับ ฝาถังน้ำมันครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ตกแต่งสีดำด้านเกือบทั้งคันเลยนะ พร้อมกับ roll bar เหล็ก roll bar เหล็กตัวนี้เป็นของ Outlander นะคะ สวยมากๆนะคะ มาดูใกล้ๆคือแบบแข็งแรงมากๆเลย ด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังของเราครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ อักษร Ranger ตัวนี้เขียนมาให้ด้วยตัวสีอักษรสีแดงตัวนี้ Ranger นะคะ สัญลักษณ์ของมัน แล้วก็มาพร้อมกับ กันชนเหล็กด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander เหมือนกันกับ roll bar นะคะ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ของเรา 4 จุดใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลย ตัวนี้ก็ได้ทำการครอบกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ครอบมือจับกระบะท้าย มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะตากล้องคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยนะ พาชมรอบคันด้านนี้เลย สติกเกอร์ สวยมากๆเลยนะคะลายนี้ ค่ะเป็นไงบ้างคะ น้องฟอร์ดพามาชมเจ้าตัว XLT รอบคันแล้วนะคะ ว่าแต่งอะไรไปบ้างแล้ว คือแต่งรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ชุดแต่งแบบนี้สามารถติดต่อน้องฟอร์ดได้นะคะ 0943732287 นะคะ หรือ add LINE ID ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องฟอร์ดด้วยนะคะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย